สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เรามาต่อเนื่องกันกับการผัน substantiv กันดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้รีบจบรีบจบเนาะก็คือ singular เนี่ยก็ได้ทำคลิปไปแล้วเนาะอันนี้คือเราจะมาผันจาก singular ไปเป็น plural ค่ะ หรือว่าผันจากหนึ่งเดียวอันเดียวไปเป็นมากกว่าหนึ่งนั่นเองเพื่อนๆค่ะเนาะ และก็ substantiv คือคำนามเนาะคำนามเนาะก็มี singular plural นะเพื่อนๆค่ะ singular หนึ่งเดียวอันเดียว plural มากกว่าหนึ่งนะในคลิปนี้คือเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการผันจาก singular ไปเป็น plural นะครับเพื่อนๆขาในก็เอาข้อมูลมาจาก Form i Fokus DLO นะครับเพื่อนๆขานะ และที่สำคัญก็คือในการผันเนี่ย มันมี 5 กลุ่มนะคือ 5 กลุ่มนะเขาอ่านตามในหนังสือมันแยกออกเป็น 5 กลุ่มนะในการผันนะจาก singular ไปเป็น plural นะเพื่อนๆขาเนาะกลุ่ม en เนี่ยมีอยู่ 3 กลุ่มนะถ้ากลุ่ม ett เนี่ยมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับเพื่อนๆขานะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เขาบอกว่าไอ้นี่มันต้องแปลก็ได้ huvudregel ก็คือ กฎแล้วกันนะกฎหลัก <laughs> กฎหลักแล้วกันนะ huvud กฎหลักนะเพื่อนๆขาเนาะ กลุ่ม n ord นะ n ord får ofta ก็คือ ofta คือกันบ่อยนะคือ เอาพูดง่ายๆคือกลุ่ม n ord เนี่ยจะลงท้ายด้วย ส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย u e o e หรือว่า e e ใน plural นะครับเพื่อนๆขานะใน obestämd form นะนี่คือใน obestämd form นะครับเพื่อนๆขาขอย้ำว่าเป็น obestämd form ของ plural นะ กลุ่ม ett กลุ่ม ett กลุ่ม ett ก็คือจะลงท้ายด้วย ตัว n และก็ไม่เติมอะไรเลยใน plural ของ obestämd form เหมือนกันเพื่อนขานะนี่นะคะในตารางในเขาเรียกไม่ใช่ตารางในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะเพื่อนขาเขาได้แยกออกให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะก็คือกลุ่ม n ord นะ n ord ก็แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่นะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย u e เนี่ยให้เราส่วนใหญ่ก็จะ จาก obestämd เป็น obestämd เนาะ คำไหนที่ ลงท้ายด้วย o นะตัว o เนี่ยตัว o อย่างเช่น flicka ลงท้ายด้วยตัว o เนาะ ให้เราตัด o ทิ้งแล้วก็เติม u e เป็นถ้าเราผันจาก เขาเรียกอะไร singular ไปเป็น plural นะก็เป็น många flickor จาก en flicka เป็น många flickor นะอันนี้คือกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่สองนะกลุ่มที่สอง มันจะลงท้ายด้วย o e นะ o e นะกลุ่มคำนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำนามที่สั้นๆนะ คำนามสั้นๆหรือว่า ลงท้ายด้วยเขาเรียกอะไรลงท้ายด้วย พยัญชนะเนาะ พยัญชนะเนาะก็คืออย่างเช่นคำว่า en bil en bil ก็คือรถคันหนึ่งนะรถหนึ่งคันนะใน obestämd form นะถ้าเราผันเป็นplural ก็เป็น många bilar många bilar ก็คือเห็นไหมลงท้ายแล้วก็เติม o e ไปเลยนะไม่ต้อง ตัดไม่ต้องแต่งนะมีเติมนะเติม o e ไปเลยในกลุ่มที่2เอามากลุ่มที่3นะกลุ่มที่3จะลงท้ายด้วย e a เนาะคำกลุ่มนี้เพื่อนๆคำกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นเนาะภาษาอื่นหรือว่าคำที่เป็นคำยาวๆแล้วกันเนาะ อย่างเช่นคำว่า en police en police en police นะคือตำรวจเนาะตำรวจก็คือเป็นถ้าผันเป็น många poliser många poliser många poliser นั่นเองนะใน obestämd form นะคะ กลุ่ม ett นี่น่าจะง่ายเลยนะกลุ่ม ett มีอยู่2กลุ่มใหญ่นะก็คือกลุ่ม ett ที่ลงท้ายด้วยสระนะอย่างเช่นคำว่า ett äpple ett äpple ลงท้ายด้วยสระเอียนะคือให้เราเติมแค่ตัว n ไปเลยเป็น många äpplen många äpplen นะครับเพื่อนๆขาและกลุ่มสุดท้ายของกลุ่ม ett นะเพื่อนๆขา กลุ่มนี้ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับเพื่อนๆขาก็คือคำที่ กลุ่ม ett ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะอย่างเช่นคำว่า ett hus ett hus นะลงท้ายด้วย s พยัญชนะพอเราจะผันเป็น plural ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะเป็น många hus เหมือนเดิมนะครับเพื่อนขาเนาะ ett ord många hus นั่นเองนะคะในกลุ่ม ett นะครับเพื่อนๆขา เดี๋ยวเรามาต่อเพิ่มเติมอีกนิดนะ ทีนี้ เมื่อกี้เราได้ผันของ obestämd form ไปเป็น obestämd form หรือว่าไม่เฉพาะเจาะจงเนาะไม่เฉพาะเจาะจงทั้งสองนะเสร็จทีนี้ ให้เราถ้าเราจะผันนะในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะถ้าเราจะผันจาก obestämd form ของ plural เนี่ยนะไปเป็น bestämd form ของ plural เนี่ยคือ มันจะไม่ยากก็คือมันมีอยู่ กลุ่ม n นี่คือกลุ่ม n นี่คือไม่ยากก็คือเราเติมแค่ na หรือว่า no ลงไปทั้ง3กลุ่มเลยนะทั้งไม่ว่าจะลงท้ายด้วย ue ก็เติม na เป็น u เป็น bestämd form เนาะลงท้ายด้วย oe แล้วก็แค่บวกกับ na ไปนะลงท้ายด้วย ea ก็เหมือนกันให้เราเติม na เข้าไปนั่นเองนะครับพ่อขาผันจาก plural obestämd form ไปเป็น plural bestämd form นั่นเองเนาะยกตัวอย่างนะอย่างเช่น många flickor อันนี้เป็น obestämd form เนาะ เป็น bestämd form ก็เป็น De flickorna de flickorna เห็นไหมให้เราเติมแค่ na ก็เป็น bestämd form แล้วทำนองเดียวกันเป็นอันนี้คือbilar เป็น bilarna poliser เป็น poliserna นั่นเองในกลุ่ม n นะครับเพื่อนๆขา ส่วนในกลุ่ม S เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าสับสนนิดนึงนะกลุ่ม S นะมันต้องมีอะไรภาษาสวีเดนมันต้องมีสับสนนิดหน่อยเนาะ กลุ่ม S ที่ลงท้ายด้วยเขาเรียกอะไร ลงท้ายด้วยสระแล้วเราเติมแค่ตัว n เนี่ย เพราะมันมี n อยู่แล้วไงถ้าเราจะผันจาก obestämd form ไปเป็น bestämd form เราเติมแค่ตัว o ไปเป็น na นะมันลงท้ายด้วย na นะคือตัวอย่างนะอันนี้คือ obestämd form ของ plural นะเป็น många äpplen ทีนี้ถ้าเราจะผันจาก obestämd form ไปเป็น bestämd form ก็เป็น äpplena äpplena เห็นไหมเราเติมแค่ตัว o ลงไปนะเพราะมันมี n อยู่แล้วไงเพื่อนๆขา เอาอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ที่จะทำให้เราสับสนนะก็คือกลุ่มนี้นะคือกลุ่มนี้คือเราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะจาก obestämd form ก็เรียกอะไร singular ไปเป็น plural เนี่ยคือเราไม่ต้องเติมอะไรเลยแต่ ถ้าเราจะผันจาก obestämd form ของ plural ไปเป็น bestämd form ของ plural เนี่ยเราจะต้องเติม en ไปกับเพื่อนขานะคือ en เนี่ยทำให้เราสับสนกับคำของกลุ่ม n ไงแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่อันนี้คือกลุ่ม s ที่เป็น plural ของ bestämd form นั่นเองมันจะทำให้เราสับสนหรือว่ามันทำให้เราหลอกเนาะ นี่ไงคือจาก hus ก็คือ hus เหมือนกันคือถ้าเราจะหันไปเป็น bestämd form คือเราเติม en เป็นอันนี้คือ dom นะ dom คือมากกว่า1นะมากกว่า1นะเป็น plural คือมากกว่า1 bestämd form คือ de husen de husen จะทำให้เราสับสนว่าพอเราเดาว่าเอ๊ะ husen เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม N หรือกลุ่ม S ล่ะเห็นตามที่เราเรียนกันมาถ้าลงท้ายด้วยตัว en เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม N แต่ใช้ไม่ได้กับกลุ่มคำนี้นะครับเพื่อนๆค่ะต้องดูให้ดีนะต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดีด้วยเพราะบางทีมันก็หลอกนะหลอกดาวนะคุณหลอกดาวนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะ แต่ถ้าคำไหนเจอบ่อยๆก็คือมันจะจำได้นั่นเองนะครับเพื่อนขานี่แหละค่ะส่วน ก็เรียกภาษาสวีเดนมันมีการ หลอกล่อเราปรับเปลี่ยนเราทำให้เราเจ็บหัวนะครับเพื่อนขานะคะนี่นะครับเพื่อนขาคลิปนี้ก็คือเกี่ยวกับการผันนะการผันจาก singular ไปเป็น plural และก็จาก plural เนี่ยคือจาก obestämd form ไปเป็น bestämd form นั่นเองค่ะเพื่อนๆขา ในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.